สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายน 2568 นะคะ ชาวราศีกรกฎวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะ ช่วงเมษายนนะคะ มาแล้ว โอ้โห หยาง สัญญาณดีมากเลยนะคะ เป็นสัญญาณเหมือน The Sun เลยนะ สัญญาณพลังงานของความสำเร็จนะคะ ชาวราศีกรกฎ จะมีโอกาสที่ดีงามมากๆ มีเป้าหมายที่สวยงามมากๆสำหรับคุณนะคะ แล้วก็มีแรงดึงดูดความสำเร็จในทุกทิศทางเข้ามาในชีวิตเลยนะ พลังงานดีงามมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณของคุณนะคะ มี9ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ 1ดาบ สัญญาณของ7ไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือดาบ โอ้โห มีดาบและไม้เท้า พลังงานเรื่องของหน้าที่การงาน การต่อสู้หรือการจัดการอะไรบางอย่าง เพื่อไปสู่เป้าหมาย เพื่อไปสู่ความสำเร็จหลัก จะปรากฏขึ้นมานะคะ พลังงานของคนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นขยันอดทน ในเรื่องหน้าที่การงาน ขึ้นมาสวยมากๆเลย เพราะว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่นะคะ เป็นพลังการเริ่มต้นใหม่จากความสามารถ จากความตั้งใจ คุณจะได้พบเจอชีวิตใหม่ทิศทางใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคได้นะคะ ทุกอย่างที่ตั้งใจทำมา มันได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ ด้วยความสามารถของคุณเองนะ ชีวิตใหม่จะปรากฏขึ้นมา แล้วเป็นสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ และทิศทางนี้เป็นทิศทางที่คุณสามารถที่จะตั้งเป้าหมายในอนาคตได้เลยไกลๆนะคะว่า อยากจะให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จในทิศทางใดนะ เมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ จะสำเร็จได้นะ ขอให้ พลังของความสามารถ พลังของความตั้งใจที่ดีงามที่แท้จริงนะ ส่งผลให้คุณได้ตามที่คุณวางแผนไว้ หรืออนาคตความสำเร็จที่เป็นที่สุดของชาวราศีกรกฎเลยนะคะ พลังงานนี้ดีมากๆ ในเรื่องราวของความรักมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอการพูดคุยเจรจา ความรักใหม่ พบเจอใครบางคนผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะไม้เท้าเยอะเลย สัญญาณเนี่ยอาจจะเป็นการสื่อสาร อาจจะเริ่มต้นพูดคุยกันเปิดใจกันนะคะ และถ้าเกิดมีการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอนะ เปิดใจเรียนรู้การศึกษากันไปเรื่อยๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ ตั้งเป้าหมายในอนาคตร่วมกันได้นะคะ ว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปในทิศทางใดนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนะคะ มาแล้ว สัญญาณมี5ดาบ โอ้โห สัญญาณ7ไม้เท้าตรงกันกับพลังงานภาพรวมนะคะ แล้วก็ The Lord of Shadow นะคะ หรือว่า The Death นั่นเอง ว้าว สัญญาณเนี่ยถ้าเป็นเรื่องราวความรัก มันมีพลังของบุคคลรอบตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวนะ พ่อแม่ของเรา เพื่อน คนรอบตัวเรา ญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะ จะมีผลต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก มันมีปัจจัยสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะ ในเรื่องความรัก และบางคนอาจจะยังมองถึงอดีตอยู่ ยังคิดถึงอดีต อาจจะเคลียร์เรื่องของจิตวิญญาณที่เผลอผูกไว้กับเรื่องราวในอดีตอะไรเงี้ย ปล่อยวางนะคะ ปลดปล่อยพลังงานลบออกไป คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีสัญญาณของการเกิดใหม่และได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อย มาแล้ว มีสัญญาณ The Moon นะคะ สัญญาณของ9เหรียญแล้วก็ราชินีถือไม้เท้า โอ้โห พลังงานของเขาคนนี้ ถือว่าเป็นคนที่หล่อสวยและรวยมากนะคะ 9เหรียญ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คือดูมีพลังในชีวิตที่จะทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ย พลังงานของคนคนนี้เหมือนรักชีวิตโสดอะ เนื่องจากว่าเขารอคอยใครคนหนึ่งคนที่เป็นคู่โซเมตของเขานะคะ เขาเชื่อมั่นในคู่โซเมตของเขา ถ้าหากว่ายังไม่เจอ เขาก็จะหลั่นล้า enjoy ชีวิตไปมีความสุขสนุกสนานในชีวิตนะคะ สัญญาณระหว่างเขาและคุณเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับพลังโซเมต เพราะว่ามีพลังหยินหยางขึ้นมาแสดงว่า มันจะมีจังหวะเวลาระหว่างคุณสองคนนะคะ ที่ จะต้อง มาลงเอยหรือว่ามาพบเจอกัน และหาจุดสมดุลเพื่อที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เรามาขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อย โอ้โห The Devil คนคนนี้มีเสน่ห์จริงๆด้วยนะคะ ขึ้นมาย้ำหลายใบมากเลย มีเสน่ห์เซ็กซี่นะ หุ่นดีด้วย สัญญาณเนี่ย สายตาของเขา อาจจะทำให้คุณรู้สึกบางอย่างถึงปฏิกิริยาเคมีระหว่างกันนะคะ เคมีดึงดูดกัน มันมีความรู้สึกบางอย่างที่จะผูกพันคุณทั้งคู่ อาจจะเคมีตรงกัน แล้วก็แอบปิ๊งกันก็ได้ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนนะ โอ้โห สัญญาณ7เหรียญ คนคนนี้เขารอคอยการที่จะได้เริ่มต้นชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ เขาน่าจะเชื่อมั่นในโซเมตนั่นแหละ เขาอยากเจอคู่คนที่ใช่นะคะ สัญญาณ2เหรียญ ค่อนข้างเป็นคนที่ มีเสน่ห์และสับรางเก่งนะ เจ้าชู้นิดๆนะคะ พลังของเขาเนี่ย เขาน่าจะต้องเจอคนหลายคน แล้วต้องศึกษาเรียนรู้ดูใจกัน จนกระทั่งมั่นใจว่าใครคือคนที่เขาจะสร้างชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะ จะเกิดการเลือกขึ้นมานะคะ ดังนั้นเป็นไปได้ว่ามันมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงระหว่างกัน แต่ยังไม่มีการตัดสินใจก็เป็นไปได้ ศึกษาดูใจกันอยู่ก็ได้นะคะ โอ้โห คนคนนี้ เขากลัวที่จะอกหักและผิดหวัง อาจจะเคยเจอเรื่องราวความรักที่ผิดหวังมากๆมาก่อนนะ อารมณ์แบบยังเจ็บปวดอยู่เลยนะคะ น่าจะกลัวที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่ง เพราะว่า ยังมีความรู้สึกที่เจ็บปวด จากการ ที่ผิดหวังมากๆอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนเซนซิทีฟมากในเรื่องความรักก็ได้นะคะ เรื่องความรู้สึกเรื่องความรัก โอ้โห Chariot คนคนนี้เมื่อมีความรักเขาจะพุ่งหาความรักนะคะ เขาจะพุ่งไปอย่างรวดเร็ว ถ้าคุยกันสักพักหนึ่งเขาก็จะมาเจอกันอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นความหัวร้อนในอดีตก็ได้ที่ทำให้เขาต้องมีการเลือกเยอะขึ้น ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนเขาพยายามที่จะ หาคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เป็นคู่กันน่ะ คนที่เป็นโซเมทกัน ที่บอกว่าเชื่อมั่นในคู่โซเมทน่ะ เนื่องจาก ประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรบางอย่างทำให้คนนี้ต้องเลือกเยอะนะคะ โอ้โห Justice ใช่เลย รอคนที่เป็นคู่กัน สัญญาณคือเขากับคุณจะได้เจอกัน คนที่มีศีลเสมอกัน ก็จะมาเจอกันมาลงเอยกันเป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าชะตาลิขิตแล้ว อาจจะเป็นสัญญาณของการตัดสินอะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาลงเอยกัน เป็นการตัดสินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากโชคชะตานะคะ ว้าว สัญญาณราชินีถือดาบ โอ้โห พลังงานไม่ธรรมดาขึ้นมา2ครั้งเลยนะคะ คนคนนี้กับคุณเนี่ย จะต้อง ร่วมมือกันในการตัดสินใจในเรื่องของอนาคตร่วมกันแบบชัดเจนและจริงจังนะคะ อะไรก็ตามที่มันยังดูแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนกิ๊กกักกันไปมานะคะ หรือยังไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย สัญญาณออกมาว่ามันต้องเริ่มมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้ คุณทั้งคู่อะ จับมือกันเพื่อที่จะวางเป้าหมายอนาคตร่วมกัน มันจะมีอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้มั่นใจก็ได้นะคะ โอ้โห 1ถ้วย คนคนนี้เขาอยากจะมอบความรักให้ใครคนหนึ่งแบบทั้งหัวใจเลยนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตรักที่เต็มไปด้วยความรัก ไม่ผิดหวังอีกต่อไป หรือไม่ต้องมาระวังระแวงอะไรกันนะคะ อยากมีความรักแบบเต็มๆ รักสุดหัวใจ สัญญาณราชาถ้วยใช่เลยออกมาย้ำว่า เขาจะ เมื่อเขาคนนี้ตัดสินใจที่เขาจะสู้เพื่อความรัก เขาตัดสินใจว่าเขารักใครแล้วเนี่ย เขาจะจริงจังมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่ายังไม่เจอคนที่ใช่เนี่ย แอบมีความเจ้าชู้เนาะ แอบมีความแบบลังเลนิดนึงนะคะ แต่เมื่อค้นพบความรัก ค้นพบหัวใจตัวเอง คนคนนี้แบบจะจริงจังมากกับความรัก โอ้โห อัศวินดาบ จะพุ่งไปยังความรักเลยนะ จะพุ่งไปหาคุณเลย ถ้าเขากับคุณได้รู้จักกัน ได้มีการพัฒนาเรื่องการสื่อสาร คุยกัน ความรู้สึกมันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน นั่นก็คือต้องพัฒนาเรื่องของความรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เพิ่มระดับความจริงจังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของ ชาวราศีกรกฎและความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเมษา มาแล้ว โอ้โห สัญญาณสามดาบ สัญญาณราชาถือดาบ แล้วก็ ราชาถือถ้วย สองใบนี้ขึ้นมาสองครั้งนะคะ สามดาบ ทุกใบขึ้นมาสองครั้ง ว้าว พลังงานคือน่าจะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวในเรื่องความรักอยู่นะ ชาวราศีกรกฎ กลัวอกหัก กลัวผิดหวัง คุณทั้งคู่น่าจะต้องมีการคุยกันหรือ มีอะไรบางอย่าง มีสถานการณ์บางอย่าง หรือมีอะไรบางอย่างที่จะต้องทำให้ได้คุยกัน แล้วการคุยกันจะทำให้มั่นใจมากขึ้นว่าความรู้สึกหรือว่าทิศทางที่จะเดินต่อเป็นยังไงนะคะ ชาวราศีกรกฎบางคนนะคะ ถ้ายังโสดเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตให้คุณได้เลือก คนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคุณ ลุยเหมือนกันกับคุณ หรือคนที่เข้ามาแล้วคลั่งรักคุณก็ได้นะคะ เหมือนมีหลายคนพยายามลุ้นนะคะ ให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยกล้าหาญที่จะตัดสินใจด้วย เหมือนคนลุ้นให้คุณมีแฟน หรือว่าลุ้นให้คุณแบบ ตอบรับรัก หรือมีคนรักมีแฟนอะไรแบบนี้นะคะ ลุ้นให้กล้าที่จะเปิดใจนะ ว้าว เรามาดูกันต่อนะคะว่าสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์จะเป็นยังไง มาแล้ว โอ้โห สัญญาณ5เหรียญนะคะ สัญญาณของ6ไม้เท้าแล้วก็3เหรียญ มันจะมีทิศทางที่เริ่มมีการพูดคุยเจรจา หรือมีทิศทางที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ จะมีแรงดึงดูดความสำเร็จเกิดจากการสื่อสารนะคะ การสื่อสารเจรจา การที่คุณเอาชนะ inner ของคุณเนี่ย สัญญาณ5เหรียญเหมือนเรา มีความรู้สึกบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะคะ อาจจะเป็น inner ความรู้สึกลึกๆที่ยังมีความกลัวหรือว่าสิ่งที่คุณเจออาจจะเป็นประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณแบบยังไม่กล้าที่จะออกมาอะไรเงี้ย สัญญาณเนี่ยขึ้นมาบอกว่า มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่าง ซึ่งความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะ จะได้พบปะผู้คนกัลยาณมิตรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูกันต่อว่า Romance Angel อยากบอกอะไร ชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ในเรื่องความรัก โอ้โห Passion สัญญาณออกมาบอกย้ำอีกครั้งว่าเมื่อเจอกันน่ะ คุณจะรู้สึกได้ถึงเคมีที่ตรงกัน ความหลงใหล คลั่งรักนะคะ มีความรักที่ลึกซึ้งมากนะคะ มีแรงปรารถนานั่นเอง โอ้โห separation เป็นไปได้ทั้งรักทางไกล หรือประเด็นระหว่างคนสองคนที่ทำให้ห่างเหินกันก็ได้นะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณท้าทายของคู่รักนะคะ ถ้าหากเป็นรักทางไกล ก็จะต้องพูดคุยสื่อสารกันให้รู้ว่ารักกันนะ ถ้าหากว่าห่างเหินกันไปและยังมีความรักความรู้สึกที่ยังผูกพันกันอยู่ ก็ต้องหาโอกาสหาช่องทางในการที่จะได้มาคุยกันแล้วเปิดใจอีกครั้งว่าเรารักกันนะคะ พลังงานเนี่ยมันมีเรื่องของการบริหารจัดการความสัมพันธ์เข้ามาด้วยนะ โอ้โห New Love มีสัญญาณการพบเจอความรักใหม่ ความรักมิติใหม่นะคะ ความรักใหม่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาเลย หรือเป็นใครบางคนที่ เมื่อมาคุยกันแล้ว สานสัมพันธ์กันแล้ว อาจจะเริ่มบทใหม่ของความรัก มิติใหม่ของความรักก็ได้ เป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะ เป็นความรักที่สวยงามที่จะเข้ามานะ มีแรงดึงดูดนะคะ สิ่งใหม่ๆ โอ้โห Release your ex ปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตใช่เลย พลังงานเนี่ย เป็นพลังงานของการเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ ดังนั้นอะไรที่ยังติดอยู่ในอดีตนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเคลียร์ความรู้สึกนั้น ปลดปล่อยความรู้สึกลบๆหรืออดีตนั้นไปได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ มีแรงดึงดูดสิ่งใหม่ การเกิดใหม่ ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านขอข้อความจาก Lovers Oracle มาแล้ว Playfulness นะคะ คือความสุขความร่าเริง ความสดใส เสียงหัวเราะนะ สัญญาณออกมาบอกเลยว่าเสียงหัวเราะจะเป็นการเยียวยาหัวใจหรือการทำให้หัวใจเราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มีพลัง มีแรงดึงดูด ความรักที่ดีเยี่ยมเข้ามา เสียงหัวเราะของเราอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะ อยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้มีความสุข มีเสียงหัวเราะร่วมกันนะคะ มาแล้ว wait ให้รอหน่อยนะคะ รอหน่อยนะ รออีกนิดหนึ่งนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ทุกอย่างจะมาตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ใช่ ธรรมชาติกำลังจัดสรรให้คุณนะคะ ว่าสิ่งนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่นะ มันมีจังหวะเวลาของมัน ดังนั้นขอให้เรามีพลังงานบวกเยอะๆ เพื่อที่จะดึงดูดเรื่องราวต่างๆเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ